คลิปวิดีโอนี้มาทำความรู้จัก OnePlus เก้า Series กันครับ สมาร์ทโฟนเรือธงจากทาง OnePlus ครับ ที่มาพร้อมกล้องแบบ Hasselblad พร้อมปรับโฉมรูปแบบการดีไซน์ใหม่ จะน่าสนใจแค่ไหนนั้น เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ไปชมสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อรุ่นนี้กันพร้อมๆกันครับกับผมนายแฟม Let's go เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยครับกับ OnePlus เก้า Series ครับสำหรับแฟนๆ OnePlus เนี่ยก็น่าจะรอคอยรุ่นนี้มาพอสมควรครับ เนื่องจากก็มีหลุดสเปค มีหลุดข้อมูลต่างๆออกมาบ่อยมากๆเลยในช่วงต้นปีนะครับ ล่าสุดก็ทำการเปิดตัวออกมาทั้งหมด สาม รุ่นครับ โดยจะแบ่งออกมาเป็นรุ่น OnePlus เก้า OnePlus เก้า Pro และที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งก็คือ OnePlus เก้า อาร์ ครับ ตัวนี้น่าสนใจตรงที่ว่าราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่จับต้องได้มากครับ ไม่เกิน สองหมื่น บาท เริ่มต้น หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง งั้นเอาเป็นว่าครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้มาสรุปสเปค และก็สรุปฟีเจอร์ที่น่าสนใจของรุ่นนี้ไปพร้อมกันทั้งหมด สาม รุ่นกันเลยครับ จุกๆไปเลยครับ เอาเป็นว่าเริ่มต้นกันในเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือตัว OnePlus เก้า แล้วก็ OnePlus เก้า อาร์ เนี่ยในด้านของหน้าจอเฉยๆนะครับ ไม่ได้รวมเรื่องการดีไซน์เล็กๆน้อยๆที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยตัว เก้า แล้วก็ตัว เก้า อาร์ หน้าจอเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วครับ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus กันทั้งคู่เลยครับ ชีตหน้าจอของทั้ง สอง รุ่นนี้เป็น Fluid AMOLED นะครับ แต่น่าสนใจก็คือตัวนี้เนี่ยรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย แต่ที่น่าสนใจขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือทั้ง สอง รุ่นนี้ครับ รองรับค่า refresh rate หน้าจอที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียว นี่น่าจะต้องบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ต่อสายเล่นเกมเองก็ตาม หรือสายใช้งานทั่วไปมากๆเลยครับ เพราะว่าจอแบบนี้นี่คือดีมากๆจริงๆในสมัยนี้ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ OnePlus เก้า แล้วก็ตัว เก้า อาร์ เนี่ยมีลักษณะหน้าจอเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ แล้วก็เสริมนิดนึงก็คือตัว OnePlus เก้า Pro เนี่ยที่เป็นตัว Pro มาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอแบบขอบโค้งนะครับ แต่ตัว เก้า อาร์ แล้วก็ตัว เก้า ธรรมดาจะไม่ใช่จอขอบโค้งนะครับ แล้วก็ขอเสริมนิดนึงเวลาเราพลิกไปด้านหลังเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า เก้า อาร์ แล้วก็ เก้า ธรรมดาเนี่ยจะมีความแตกต่างในด้านของการจัดโมดูลกล้องมากๆนะครับ เนื่องจากจำนวนกล้องของตัว เก้า อาร์ จะมีมาเยอะกว่านะครับ ก็เลยอาจจะต้องจัดโมดูลกล้องในรูปแบบที่เป็น สี่ ตัวนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว เก้า ธรรมดาจะเป็น สาม ตัวนะครับ แต่ในด้านของลักษณะอื่นๆก็เหมือนกันเลย ทีนี้มาดูที่รุ่นพี่อย่างตัว OnePlus เก้า Pro กันดีกว่าครับ โดยตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเป็น คิว เอช ดี Plus ครับ เพิ่มระดับความละเอียดขึ้นมาอีกเยอะมากๆเลยครับ และที่น่าสนใจที่ทาง OnePlus เนี่ยก็เคลมมาด้วยนะครับ ก็คือตัวเองเนี่ยมีการใช้ชิ้นหน้าจอเป็น Fluid AMOLED ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบ แอล ที พี โอ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่ว่าก็คือค่า refresh rate หน้าจอครับ ส่วนตัว แอล ที พี โอ เนี่ยก็คือตัวที่จะมาช่วยในการปรับค่า refresh rate หน้าจอแบบอัตโนมัติตั้งแต่ หนึ่ง เฮิร์ตซ์ไปจนถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับตามการใช้งานของเรา ซึ่งนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกจากทาง OnePlus เลยนะครับที่เลือกใช้เป็นจอแบบ แอล ที พี โอ นะครับเทคโนโลยีนี้ถือว่าน่าสนใจ และก็น่าจะต้องบอกว่าสำคัญมากต่อสายที่เอาไปใช้งานด้านการเล่นเกม ในกรณีเล่นเกมก็อาจจะปรับค่า refresh rate หน้าจอไปในลักษณะที่เหมาะแก่การเล่นเกม ส่วนการใช้งานทั่วไปก็ปรับลดลงมาเพื่อเหมาะแก่การใช้งานทั่วไป อันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่สำคัญมากๆเลยครับ และมีเคลมมานิดนึงนะครับ เนื่องจาก OnePlus เนี่ยไหนๆก็ใส่เทคโนโลยีมาขนาดนี้แล้วครับ เรื่องของพลังงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าสำคัญเหมือนกันครับ รุ่นนี้จะกินพลังงานน้อยลงไปกว่าจอ โอ แอล อี ดี ทั่วไปไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ นี่คือการเคลมมาจาก OnePlus นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ แต่นี่เป็นเพียงสเปค และก็ฟีเจอร์ที่ทุกคนเห็นจากกระดาษเท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็ต้องมารอดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันจริงขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็มีมาให้ครบเลยครับ เรื่องของหน้าจอไม่ว่าจะเป็น เอช ดี อาร์ เท็น plus นะครับ เรื่องของการเสริมทับด้วยกระจก Gorilla Glass นะครับต่างๆนี่คือจัดเต็มมากๆเลยนะครับ แล้วก็เขาก็ยังเคลมมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือ Hyper Touch ครับ เรื่องของการ Touch Screen เนี่ยมันก็จะติดนิ้วมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือ Touch ปุ๊บติดปั๊บนะครับ ตัวนี้เป็นได้ทั้งตัว OnePlus เก้า ธรรมดา แล้วก็ OnePlus เก้า Pro นะครับ แต่ตัว เก้า อาร์ รู้สึกว่าจะไม่ได้เคลมเรื่องนี้เข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งไอ้ฟีเจอร์ Hyper Touch ที่ว่าเนี่ยตัวนี้จะสามารถชาร์จทุยทุยเอาอีกแล้วนะ <laughs> ลิ้นพันบ่อยมากเลยครับ Hyper Touch ที่ว่าเนี่ยตัวนี้จะสามารถใช้งานได้กับพวกเกมอย่างเช่น พับ จี Call of Duty นะครับ Genshin Impact ต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าจะตอบโจทย์เลยแหละฮะสายที่เอาไปเล่นเกมเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยโอ้โหมี Hyper Touch เข้ามาอีกความลื่นไหลเนี่ยมันก็จะติดนิ้วมากกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียวแหละครับ ต้องขอชี้แจงอย่างนี้นะครับว่ารายละเอียดด้านของหน้าจอเยอะมากจริงๆครับ แล้วก็ที่สำคัญมีมาเพิ่มเติมนิดนึงก็คือทาง OnePlus เก้า นะครับได้รับคะแนนมาจาก DisplayMate เป็น A บวกด้วยนะครับบอกเลยว่าอันนี้คือการันตีเลยว่าจอมันดีจริงๆครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่คิดว่าจะซื้อด้านของจอเลยเนี่ย OnePlus เก้า Pro เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์มากๆเลยครับรายละเอียดเพิ่มเติมที่ทุกคนต้องรู้ครับทั้งสามรุ่นนี้ตัดรูฟัง สามจุดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำโพงที่จะดีมากๆเลยนะครับเป็นแบบ Stereo Speaker เลยเนี่ยก็จะมีอยู่สองรุ่นก็คือตัว OnePlus เก้า แล้วก็ตัว เก้า Pro นะครับส่วนตัว เก้า อาร์ ก็ดีเหมือนกันครับแต่อยู่ในเกณฑ์ที่drop ลงมาจากตัว เก้า ธรรมดาแล้วก็ เก้า Pro ไปนิดหนึ่งนะครับ Bluetooth เนี่ยก็เห็นได้ชัดเหมือนกันครับเพราะว่า Bluetooth ที่เป็นในฝั่งของ เก้า อาร์ เนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ครับส่วนตัว เก้า แล้วก็ เก้า Pro เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ส่วนการรองรับอื่นๆรู้สึกได้เลยครับว่ามีมาเหมือนกันทั้งสามรุ่นเลยนะครับโอ้โหถือว่าดีไซน์ของตัว OnePlus เนี่ยในรอบนี้ก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนมาพอสมควรครับและตามสไตล์ของเราครับต้องพูดเรื่องของน้ำหนักอยู่แล้วครับเพราะว่าพกไปไหนมาไหนก็ต้องดูเรื่องนี้นะครับตัว OnePlus เก้า อาร์ ครับตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมครับเบาที่สุดแล้วขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นตัว เก้า ธรรมดาตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัมครับตัว เก้า Pro ครับตัวนี้หนักขึ้นมานิดนึงครับหนึ่ง ร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัม รายละเอียดเยอะจริงๆครับ เอาซะปวดคอเลยทีเดียว ทีนี้เข้ามาดูเรื่องของการทำงานของรุ่นนี้กันดีกว่าครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้มาพร้อมการรองรับเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ Oxygen โอ เอส เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด เหมือนกันเลยทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่แตกต่างกันเลยนะครับ เรื่องของ ซี พี ยู ครับ ตัว OnePlus เก้า และก็ตัว เก้า Pro ครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้จะเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ตัวแรงสุดในฝั่ง Snapdragon ครับ ตัวนี้ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตรครับ เป็นแบบ Octa Core ครับ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และก็มาพร้อม จี พี ยู เป็น Adreno หกหกศูนย์ ส่วนถ้าเป็นตัว OnePlus เก้า อาร์ จะเลือกใช้เป็นตัว Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี ครับ ตัวนี้ก็รองรับ ห้าจี เช่นเดียวกัน แต่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรนะครับสำหรับตัว เก้า อาร์ นะครับ เพราะว่าราคามัน drop ลงมานิดนึง Clock Speed สูงสุด สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ครับ จี พี ยู เป็น Adreno หกห้าศูนย์ สรุปง่ายๆครับว่าถ้าเป็นในด้านของ OnePlus เก้า แล้วก็ เก้า Pro เนี่ยเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกันเลยนะครับ ไม่ต่างกันเลยครับ ถ้าใครเน้น ซี พี ยู เลยเนี่ย เอาจริงๆเอาตัว เก้า ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว เก้า อาร์ เนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่ drop ลงมานิดนึงครับ แต่แน่นอนแหละเราก็จะได้ในเรื่องของราคาที่ถูกลงไปอีกนะครับ ทาง OnePlus นะครับก็ได้เคลมมาด้วยนะครับว่าการเลือกใช้เป็นตัว Snapdragon แปดแปดแปด ตัวนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็น ซี พี ยู ที่แรงขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็น จี พี ยู เนี่ยก็เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยจะเลือกใช้เป็นโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ หกสิบ โมเด็ม ห้าจี นะครับ แถมรองรับ Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง จริงๆ พวกนี้ก็เผื่อมาในด้านของการที่ว่าเอามาใช้ในด้านของประสิทธิภาพที่จะเอาไปดึงพวกเรื่องของกล้องเข้ามาอีกนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของเกมด้วยเหมือนกันนะครับ ที่จะเอาไปเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับว่า OnePlus เก้า แล้วก็ เก้า Pro เนี่ยระบบระบายความร้อนเขานี่คือแบบคือลือครับ คือดีมากครับ Cool Play ครับ ตัวนี้ชื่อใหม่เก๋ๆไปเลย โดยที่จะมีชั้นในการระบายความร้อนมาถึง ห้า ชั้นเลยทีเดียวครับ เล่นนานๆได้สบายๆเลยทีเดียว และก็ทาง OnePlus ก็แอบแบบขิงๆนิดนึงนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีระบบระบายความร้อนที่สามารถลดอุณหภูมิน้อยกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆ ไปราวๆ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเลย ถ้าเป็นเรื่องของแรมกับรอมนะครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้เลือกใช้มาตรฐานเดียวกันก็คือแรมเนี่ยเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ นี่คือมาตรฐานแรมที่ OnePlus เนี่ยเขาถือมาอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวรอมเนี่ยเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ แน่นอนว่าเสถียรมากๆครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้ไม่สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะครับ ใครอยากจะเพิ่ม Memory เนี่ยอาจจะต้องคิดนิดนึงครับว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วซื้อครั้งเดียวไปเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็เริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของรายละเอียดแรมรอมกันอีกทีนึงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของกล้องครับ สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือการจับมือกันระหว่าง OnePlus แล้วก็ Hasselblad นะครับ โดยแน่นอนว่าเพิ่มคุณภาพเรื่องของกล้องได้ดีมากแน่นอนครับ ซึ่งแบรนด์นี้น่าสนใจมากนะครับ Hasselblad เป็นแบรนด์กล้องที่เคยขึ้นไปเหยียบพื้นผิวดวงจันทร์มาแล้วนะครับ และก็แน่นอนว่ารอบนี้มาช่วย calibrate สีนะครับในด้านของเซนเซอร์ แล้วก็ในด้านของคุณภาพกล้องให้มันดีขึ้นนะครับ สิ่งน่าสนใจของรุ่นนี้ก็คือเซนเซอร์เนี่ยเลือกใช้เป็นของทาง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด ดแปดเก้า นะครับ โดยในด้านของรายละเอียดกล้องนะครับ เรามาดูเริ่มต้นที่ตัว OnePlus เก้า อาร์ ก่อนนะครับ ตัวน้องสุดแล้วก็ตัวราคาถูกที่สุดนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ว่ารายละเอียดของตัว OnePlus เก้า อาร์ เนี่ยจะแตกต่างจากตัว เก้า แล้วก็ เก้า Pro เยอะมากเลยนะ โดยเท่าที่ดูจากสเปคเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า เก้า อาร์ เนี่ยจะเน้นไปที่รายละเอียดกล้องที่โอเคมีเยอะมากครับ แต่ว่าเรื่องของฟีเจอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นเท่าไหร่นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้อง สี่ ตัวครับ ตัว main หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ น่าสนใจก็คือเป็นกล้องที่มีกันสั่น โอ ไอ เอส ครับ ซึ่งเป็นกันสั่นภายในตัวครับ เลนส์ Ultra Wide ตัวนี้สามารถกางได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาครับ สิบหก ล้านพิกเซล เลนส์ macro ห้า ล้าน และก็เลนส์ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอตัวนี้สามารถถ่ายได้เต็มที่นะครับ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ไปเลยทีเดียวครับ ส่วนมาดูที่ OnePlus เก้า ครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้อง main หลักตัวนี้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ มีมาทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตัว สี่สิบแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ ซึ่งเลือกใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า ครับ เคยใช้ในตัว OnePlus แปด Pro ด้วยนะครับ ส่วนเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้น่าสนใจมากเลยครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยครับ ความละเอียดได้สูงมากๆ แล้วก็มีเลนส์ของ monochrome มาด้วยครับ อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนการถ่ายวิดีโอตัวนี้ครับ สามารถถ่ายได้เต็มที่วิดีโอ แปด เค สามสิบ frame rate กันไปเลยทีเดียวครับ จุใจมาก ส่วนถ้าเป็นตัว OnePlus เก้า Pro ตัวนี้จะเพิ่มระดับความน่าสนใจเข้าไปอีกครับ โดยมีการจูนสีให้เป็นภาพที่ธรรมชาติและก็เทพมากขึ้นเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด สี่ ตัวครับ ตัว main หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลือกใช้เซ็นเซอร์เป็นตัว Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดแปดเก้า ครับ พร้อมระบบการสั่นแบบ โอ ไอ เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสั่นภายในตัวนะครับ เลนส์มุมกว้างอย่างเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้ครับ ก็มีมาให้ถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ แถมยังเลือกใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ด้วยนะครับ นี่คือเซ็นเซอร์ของกล้องเลนส์ Ultra Wide นะ เป็นตัวเดียวกันกับตัว Oppo Find เอ็กซ์ สาม Pro เลยทีเดียวครับ โอ้โห จัดเต็มมากฮะ มีมาอีกก็คือเลนส์ telephoto ครับ ตัวนี้ แปด ล้านพิกเซลครับ สามารถซูมแบบ optical ได้ สาม เท่าครับ และเลนส์สุดท้ายก็คือเลนส์ monochrome ครับ ตัวนี้ สอง ล้านพิกเซลครับ เห็นได้ชัดเลยก็คือตัว OnePlus เก้า ตัวธรรมดาเนี่ยจะไม่มีเลนส์ telephoto เข้ามาด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับ แน่นอนครับตัว OnePlus เก้า Pro ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ แปด เค สามสิบ frame rate เหมือนกันกับตัว OnePlus เก้า เลยนะครับ และถ้ายังไม่จุใจพอนะครับ อันนี้ขออนุญาตทาง OnePlus ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการนำตัวอย่างภาพที่เป็นการถ่ายจาก OnePlus เก้า Series นะครับ แล้วก็เป็นการ X กันกับ Hasselblad ลองพิจารณาดูได้ตามภาพนี้ได้เลยนะครับ มาดูกันที่เรื่องของแบตกันดีกว่าครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้เลือกใช้แบตเป็น สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลยครับ fast charge ก็เหมือนกันเลยครับ หกสิบห้า วัตต์ครับผม โอ้โห จัดเต็มมากจริงๆ แต่ที่แปลกใจนิดนึงก็คือ OnePlus เก้า แล้วก็ เก้า Pro เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ fast charge ที่ หกสิบห้า วัตต์ก็จริงครับ แต่มีการอัปเกรดที่จะมี Wireless Charge เข้ามาด้วย แล้วก็ ยู เอส บี Power Delivery ด้วยนะครับ โดยถ้าเป็น หกสิบห้า วัตต์ในฝั่งของ OnePlus เก้า อาร์ นะครับ ก็ตัวนี้จะสามารถชาร์จจาก หนึ่งถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลา สาม สิบเก้า นาทีนะครับแต่ถ้าเป็นตัว เก้า แล้วก็ เก้า Pro เนี่ยจะสามารถชาร์จจาก หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบเก้า นาทีนะครับส่วน fast charge ที่เป็น Wireless Charge นะครับถ้าเป็นตัว OnePlus เก้า ธรรมดาเนี่ยจะชาร์จได้อยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับแต่ถ้าเป็นตัว OnePlus เก้า Pro ตัวนี้นะครับก็จัดเต็มเลยครับ fast charge ที่เป็น Wireless Charge ห้าสิบ วัตต์กันไปเลยทีเดียว แล้วก็เสริมนิดนึงก็คือ ยู เอส บี Power Delivery Charge นี่แหละครับที่สามารถชาร์จกับคนอื่นได้นั่นเองครับเป็นยังไงกันล่ะครับผมนี่คือสรุปรวมสเปคทั้งหมด สาม รุ่นครับจุใจกันไปเลยทีเดียวครับอ๋อมีเสริมนิดนึงครับจังหวะเนี่ยวงการบันเทิงมากเลยครับผมแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยก็ลืมจริงครับตัว OnePlus เก้า Pro ครับน่าสนใจมาในระดับหนึ่งตรงที่ว่ามีค่าการกันน้ำกันฝุ่นได้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด นะครับสามารถดำน้ำลึกได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็ สามสิบ นาทีนะครับทีนี้ถึงช่วงสรุปแล้วนะครับถ้าเป็นตัว เก้า แล้วก็ เก้า อาร์ ในด้านของหน้าจอเนี่ยนะครับก็เหมือนกันเลยครับทั้งคู่เลยส่วนถ้าเป็น เก้า Pro เนี่ยก็จะอัปเกรดมาดีขึ้นมากๆเลยครับด้านของหน้าจอนะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องของ ซี พี ยู ครับตัว เก้า แล้วก็ เก้า Pro เนี่ยเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกันครับ Snapdragon แปดแปดแปด ตัวแรงเลยครับแต่ถ้าเป็นตัว เก้า อาร์ เนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับส่วนในเรื่องของกล้องครับต้องขอยอมรับว่าทั้ง สาม รุ่นนี้มีความละเอียดเนี่ยสูงมากพอๆกันเลยครับแต่แค่ว่าในฝั่งของ OnePlus เก้า อาร์ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นความละเอียดปกติครับมีเลนส์ให้เลือก สี่ เลนนะครับแต่ก็ไม่มีเลนส์ telephoto นะครับแต่ถ้าเป็นตัว OnePlus เก้า แล้วก็ เก้า Pro เนี่ยเลนส์ตัว OnePlus เก้า เนี่ยครับจะไม่มีเลนส์ telephoto ครับแต่แค่ว่าตัว OnePlus เก้า เนี่ยก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับตัว OnePlus เก้า Pro แต่แค่ไม่มีเลนส์ telephoto เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ครับถ้าเป็นตัว OnePlus เก้า อาร์ ธรรมดาครับผมก็ตัวนี้ก็จะได้ fast charge ที่ปกตินะครับแต่ว่าอาจจะไม่เร็วเท่าตัว OnePlus เก้า แล้วก็ เก้า Pro เท่านั้นเองครับทีนี้ครับเรามาดูเรื่องของการจัดจำหน่ายของทั้ง สาม รุ่นนี้กันดีกว่าครับถ้าเป็นตัว OnePlus เก้า ธรรมดาตัวนี้ครับจะมีสีเลือกเลือกอยู่ สาม สีครับก็คือสีม่วงสีดำแล้วก็สีฟ้าครับส่วนถ้าเป็น เก้า Pro ครับตัวนี้ก็จะมีสีดำสีเงินและก็สีเขียวนะครับแต่ถ้าเป็นตัว เก้า อาร์ ครับตัวนี้จะมีสีอยู่ สอง สีครับก็คือสีดำและก็สีน้ำเงินนะครับแต่น้ำเงินเนี่ยจะออกฟ้าๆหน่อยครับผมส่วนถ้าเป็นเรื่องของราคาครับมาดูที่ OnePlus เก้า อาร์ กันก่อนครับตัวนี้เปิดตัวในอินเดียนะครับราคาที่เปิดตัวมาก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทครับเป็นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกส่วนถ้าเป็นตัวแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทครับต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะมีการจัดจำหน่ายนอกเหนือจากประเทศอินเดียด้วยหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อมาเป็น OnePlus Nord รุ่นใหม่ก็ได้นะครับโอ้โหก็ต้องมารอลุ้นกันไปอีกทีนึงครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ZIXZESTER ดอท คอม กันได้นะครับส่วนถ้าขยับมาเป็นตัว OnePlus เก้า และก็ เก้า Pro ครับอ่าแน่นอนตัวนี้คือตัวเรือธงเลยครับราคานี้จัดเต็มอยู่แล้วครับเริ่มต้นที่ตัว OnePlus เก้า กันก่อนครับราคาเริ่มต้นก็คือเป็นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคานี้คือราคาที่เปิดตัวในแถบยุโรปนะครับส่วนถ้าเป็นตัว เก้า Pro ครับราคาเปิดตัวแถบยุโรปเหมือนกันครับแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามหมื่นสี่พัน บาท แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมคิดยังไงเกี่ยวกับทั้ง สาม รุ่นนี้ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ เสียงแหบเสียงแห้งกันไปเลยทีเดียวฮะ บอกเลยว่ามันรายละเอียดเยอะจริงๆครับ รายละเอียดที่เรานำมาอาจจะมีผิดพลาดบ้าง อาจจะมีตกหล่นบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ZIXZESTER ดอท คอม นะครับ เพราะว่ารายละเอียดก็จะพยายามยัดกันไปที่นั่นดีกว่า <laughs> เพราะว่าคลิปวิดีโอก็พยายามนำเสนอออกมาได้เต็มที่ที่สุด เพราะว่ากลัวมันจะยาวเกินไปด้วยนะครับ ใครอยากติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมครับ อย่างที่บอกครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ZIXZESTER ดอท คอม กันได้นะครับ หรือ ไลน์ แอดครับ ซี ที underscore ไอ ที นะครับ ช่องทางการติดตามอื่นๆก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างครับ เป็นลิงก์ bio ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ตอนนี้เรากำลังจะเปิดร้าน ซี ที Shop แล้วนะครับ ใครที่อยากจะติดต่อสอบถามสั่งซื้อมือถือไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเราก็จะมีเฉพาะรุ่นที่เราวางขายเท่านั้นนะครับ ผมก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ ที่ ซี ที Shop นะครับ ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วเจอคลิปวิดีโอหน้าครับ ทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้หาข้อมูลเยอะมากจริงๆครับผมก็เท่าที่เราสามารถทำได้ก็จะนำเสนอแบบนี้ให้ทุกคนได้รับทราบรับชมเรื่อยๆนะครับ มีอัปเดตอะไรมาเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับทราบรับชมเรื่อยๆครับ แล้วเจอคลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ